เฉลิมฉลองการตั้งเมืองอุดรธานีปีที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ห้า สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการครับของการเฉลิมฉลองการตั้งเมืองอุดรธานีปีที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
ค่ะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะและนี่ก็คือ
ยิ่งใหญ่มากๆนะฮะ
ยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ
พลุของเรายังไม่หมดนะครับ สื่อมวลชนนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับรวมถึงผู้เกียรติทุกท่านสามารถรับชมได้นะฮะใครที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถบันทึกทั้งภาพนิ่งและก็วิดีโอได้เลยนะครับพลุยังไม่หมดนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเราให้ทุกท่านได้เชิญชมดูพลุไฟนะคะไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
สวยงามมากใครที่มีโทรศัพท์มือถือเก็บภาพด้วยนะคะ
เรามีพลุนะครับให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ
ค่ะ
อย่างจุใจแน่นอน
สวยงามมากนะคะ
วันนี้พลุเยอะมากนะครับ
โอ้โหต้องบอกว่าหลายร้อยพลุเลยค่ะมีหลากหลายโทนสีสันนะคะแล้วก็ สวยงามมากนะคะนี่เป็นความยิ่งใหญ่อลังการสมศักดิ์ศรีชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับนี่คืออีกที่เปิดงานของเรานั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับกิจกรรมบนเวทีนะครับเรามีการแสดงอีกหลากหลายการแสดงครับให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ วันนี้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับได้รับชมนะครับพร้อมๆกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรนะครับรวมถึงท่านนายกเทศมนตรีนครอุดรธานีด้วยนะครับรวมไปถึงท่านรองรองนายกด้วยนะครับแล้วก็ท่าน
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ วันนี้โอ้ต้องบอกว่าผู้ใหญ่อยู่กับเราทุกท่านด้วยนะคะไปพร้อมๆกันกับการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเต็มอิ่มค่ะในวันนี้นะคะบางคนก็โอ้โหจัดพิธีรำบวงสรวงแต่ช่วงเช้าแล้ว
ครับผม
นะคะแล้วก็ช่วงเย็นก็เป็นการเฉลิมฉลองนะคะหนึ่งร้อยสามสิบปีเต็ม อยากดูอีกเยอะค่ะ
ผมขออนุญาตพูดถึงนิดนึงนะครับว่าพลุของเราเนี่ยนะครับช่วงนี้ยังอยู่ที่ช่วงกลางๆอยู่ช่วงไฮไลท์นะครับลูกใหญ่ที่สุดนะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ